ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวขอคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพเป็นอย่างสูง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่ก็เป็นเสียงธรรมะ ที่อาตมาจะเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รู้ได้เข้าใจในการ เราควรที่จะดำเนินชีวิต ตามแบบตามแผนแบบแผนสำหรับชีวิตของคนเรานั้นก็คือธรรมะ เราได้ชี้แจงให้ท่านทั้งหลายเป็นคนมีแบบอยู่อย่างหนึ่งแล้วก็คือความซื่อสัตย์ต่อกัน เพราะสังคมมนุษย์ญาติโยมทั้งหลายเหล่านี้จะต้องเกี่ยวกันตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ ต้องอยู่ร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เป็นหมู่เป็นคณะและมีการงานติดต่อ กัน เราจะต้องติดต่อกันเราปรารถนาความซื่อตรงจากคนอื่น เราก็ต้องซื่อตรงต่อคนอื่นๆด้วย ถ้าเราไม่ซื่อตรงต่อเขาเขาก็จะไม่ซื่อตรงต่อเราเรา จะมีความทุกข์ความเดือดร้อนด้วยประการนั้นทั้งปวง ท่านสามารถที่จะเอาความรู้ที่ท่านได้รับจากตรงนี้ ไปฝากผู้อื่น ได้เช่นกัน อย่างเช่นการพูด ให้คนในบ้านฟัง เมื่อเราได้นำไปเล่า ให้เขาฟังแล้วก็จะทำให้เขาเกิดความ เข้าใจ เมื่อเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วเราก็ มาทำการสัญญากันใหม่สัญญาโดยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะเริ่มชีวิตกันใหม่ อันใดที่เป็นความไม่ดีนำความยุ่งยากมาสู่ชีวิต ของครอบครัวของเรานี่ ก็จะไม่ประพฤติปฏิบัติสิ่งนั้นอีกต่อไป ถ้าผู้ใดที่สามารถทำได้อย่างนี้ ก็ได้ชื่อว่าเดินตามทางที่พระท่านได้ ให้เดิน คนเราถ้าได้เดิน ทางตามพระที่ท่านได้ชี้ให้เดิน ก็จะได้พบกับความสุขความเจริญ แต่ว่าทุกท่านอย่าเดินไปแต่เพียงผู้เดียว ต้องชวนให้ผู้อื่นได้เดินตามไปด้วย อย่างเช่นเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงนี่ ซึ่งเราควรที่จะหาโอกาสที่จะโน้มจิตใจเข้าให้เขาให้ได้เดินทาง ที่ถูกที่ชอบด้วยเหมือนกัน เพื่อนบ้านใกล้กันนั้น ถ้าหากว่าดีเหมือนเราก็สบาย ถ้าเพื่อนบ้านไม่ดีเราจะดีไปไม่ไหว เพราะสิ่งแวดล้อมไม่ดี ดังนั้นเราจึงต้องช่วยกันชักจูงและนำเพื่อนฝูงมิตรสหายของเรานี่ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง ให้ได้เปลี่ยนชีวิตจิตใจหันเข้าหาพระ ก็จะพบความสุข ความสงบดังสมดังปรารถนา ในเมืองไทยของเรานี้ นั้นมีหนังสืออยู่มากมายเป็นพวกหนังสือการ์ตูนบ้างหนังสือบางเล่มบ้าง เอออย่างเมื่อเด็กอ่านแล้ว อาจจะทำให้เขานั้นเสียผู้เสียคนก็ได้ ไม่ค่อยจะก้าวหน้า อย่างอาหารการกินก่อนที่เราจะให้เด็กนั้นกินเข้าไป เราเองก็จะต้องมีการเลือกเอออีกถ้าอาหารนั้นเป็นอาหารที่สกปรกเราไม่ให้กิน กลัวว่าเมื่อเด็กกินเข้าไปแล้ว จะท้องเสีย หนังสือก็เป็นเช่นเดียวกัน ถ้าเด็กอ่านหนังสือที่ไม่ดี เมื่อเขาอ่านไปแล้วก็อาจจะทำเออให้ท้องเสียหรือสมองเสีย ท้องเสียนั้นมันยังแก้ง่าย แต่ถ้าว่าหัวเสียไปแล้วไม่รู้เลยว่าจะแก้อย่างไร พวกเราทุกคนควรที่จะหาหนังสือที่มีประโยชน์ ให้กับเด็กๆอ่าน แล้วค่อยดูแลเอาใจใส่ลูกของเรา เชื่อว่าพวกท่านทั้งหลายนี่จำนวนไม่น้อยที่จะต้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้า แล้วก็กลับมาตอนเย็น บางครอบครัวก็ต้องออกไปทำงานกันทั้งสองคน บางครอบครัวก็ออกไปทำงานเพียงแค่คนเดียว เมื่อคุณกลับไปถึงบ้านก็อยากให้คุณเรียกลูกของคุณมาถามเสียหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไปเรียนหนังสือหรือเปล่า การบ้านมีหรือเปล่า ถ้ามีการบ้านแล้วทำหรือยัง ช่วยกันสนทนาปราศัยเล่าแต่เรื่องดีๆให้ลูกฟัง เรื่องร้ายๆอย่าเล่าให้ลูกฟัง เรื่องอะไรที่ดีพ่อแม่ก็ควรที่จะเอามาสั่งมาสอนอบรมบ่มนิสัยให้แก่ลูกของท่าน หรือญาติโยมทั้งหลาย อะไรที่ไม่เหมาะไม่ควร ก็อย่านำเอาเข้ามาปล่อยให้มันผ่านไป บอกให้ลูกรู้ว่าคนทำอย่างนั้นมันไม่ดี คนทำอย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นคนชั่วเสีย ถ้าลูกรักพ่อรักแม่ก็อย่าไปกระทำอย่างนั้นเป็นอันขาด ท่านที่เป็นพ่อหรือเป็นแม่นี่ต้องหมั่นกล่าวและกล่าวแนะกล่าวเตือน บางครั้งพ่อแม่อาจจะนึกว่าครูที่โรงเรียนก็คงสอนมาแล้ว รู้นะครูมีเวลาสอนน้อยเออวันหนึ่งก็แค่หกเจ็ดชั่วโมงเท่านั้น ที่อยู่กับครูแต่เวลาที่อยู่กับบ้านนั้นมันมากเหลือเกิน เราจึงต้องเอาใจใส่ร่วมแรงร่วมใจกันอนุชนของชาติจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนดีเรียบร้อย ได้ต้องอาศัยครูที่โรงเรียนพ่อแม่ที่บ้านพระสงฆ์ที่วัดช่วยกันทั้งสามฝ่าย ถ้าหากว่าพ่อแม่ครูพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่เข้าเอ่อเอาใจใส่ช่วยกันแนะนำสั่งสอนอบรมชักจูงกันจริงๆแล้วอนาคต ของชาติก็จะมีความเจริญมีความก้าวหน้า เราทุกคนล้วนแต่มีความรักตัวมีความรักบ้าน รักเมือง ปรารถนาที่จะได้ ให้ก้าวหน้าทั้งนั้น เพราะฉะนั้นขอให้เรามาร่วมกันร่วมแรงร่วมใจสร้างความดีกันต่อไป พวกเราทั้งหลายควรที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน งานอะไรที่บกพร่องในขั้นนี้เรา จะแก้ไขให้ดีในวันหน้า เพราะว่าสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นธรรมดาเริ่มต้นไม่ดีแท้ ครั้งที่สองก็ดีขึ้นมาหน่อยครั้งที่สามดีมากขึ้น ไปอีกครั้งที่สี่ก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างนี้เป็นต้นคุณโยมทั้งหลาย ขอให้ตั้งอกตั้งใจหมั่นปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจ ลูกหลานของท่านจะได้คุณภาพ เข้ามาสู่บ้านเมือง พัฒนาบ้านเมืองต่อไป ขอให้พวกเราทั้งหลายร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสมสิ่งที่เป็นคุณงามความดีอันจะนำความสุขความเจริญมาสู่พวกเราทั้งหลาย บัดนี้อาตมาภาพก็คงจะพอแค่นี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุวันนะสุขะพละ ขอเจริญพรที่เข้ามาชม มาฟังคลิปเสียงคลิปนี้จากธรรมะอาตมาพระอาจารย์ไพฑูรย์อนุตตโร อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือกดแชร์ ก็ขอเจริญพร